สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Mobile กับเก่งมารูนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบการตีบวกของเกม Cabal เกมนี้นะครับผมว่าระบบการตีบวกของเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไง มันมีโอกาสติดกี่เปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะแตกหรือเปล่า หรือว่ามันมีโอกาสที่ เอ๊ะ หรือมันไม่แตก แต่ว่าลำดับการตีบวกมันลดลง แล้วมันหาได้จากไหน พวกของตีบวกอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มาดูกันเลย การตีบวกของเกมเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่บวกสิบห้านะครับผม ซึ่งบอกแล้วกว่าจะไปถึงบวกสิบห้าเนี่ย โอ้โห ลำบากยากเย็นแน่นอนนะครับ การตีบวกไอเทมนะครับ เราสามารถกดตีบวกได้ที่ตัวไอเทมเลยนะครับ เนี่ยเราก็กดที่กระเป๋าของเรา แล้วก็เลือกไอเทมที่เราต้องการจะตีบวกได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นรูปค้อนตรงเขียนคำว่าอัปเกรดนะครับ อ่า พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มันจะบอกเลยนะครับว่าเราสามารถใช้ไอเทมอะไรในการอัปเกรด อ่า สมมุติผมจะใช้ถุงมือตีบวกนะ มันก็จะบอกเลยนะครับว่าวัตถุดิบเนี่ยใช้อะไรได้บ้างนะครับ หินที่ใช้ในการตีบวกเนี่ยมีทั้งหมด สี่ แบบนะครับ อัปเกรดคอโลนะครับ อันที่สอง Enchant Core Roll นะครับ Superior Core Roll อีกอันนึงก็คือ Perfect Core Roll นะครับ ซึ่งแต่ละอันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อ่า อย่างอันแรก อัปเกรด Core Roll อันนี้คือขั้นแบบห่วยที่สุดนะครับ มันจะบอกเลยว่าถ้าเราใช้อันนี้ตีเนี่ย มีโอกาสที่จะตีติดบวกหนึ่ง หรือมีโอกาสตีไม่สำเร็จ ขั้นจะจากบวกสี่จะลดหรือบวกสาม คือขั้นจะลดหนึ่ง อ่า แต่ว่าเราสามารถกดใช้อันนี้ได้นะครับ เนี่ย Enchantment Safeguard ก็คือถ้าเกิดเราตีแตกเนี่ย ลำดับขั้นมันจะไม่ลดครับ อ่า ถ้าเกิดเป็นอันที่สอง Enchant Core Roll นะครับ อันเนี้ยมันบอกเลยว่าเนี่ยการันตีบวกหนึ่ง อ่า คืออันเนี้ยดีกว่าอันแรกนะครับ เนี่ย อันแรกมีบวกมีลด อันนี้การันตีบวกหนึ่ง อันสุดท้ายเนี่ย อันนี้ดีมากครับ Superior Core Roll คือการันตีบวกหนึ่ง แต่มีโอกาสตีได้ติดบวกสอง ก็คือจากบวกสี่กลายเป็นบวกหกได้เลยนะครับ โอ้โห อันนี้คือแบบอย่างดี ซึ่งแน่นอนว่าอันเนี้ยยังไงก็ต้องหายากที่สุดอยู่แล้วนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ย ไอ้เจ้าตัวหินตีบวกเนี่ยมันหาได้จากไหนนะครับ อ่า จริงๆมันมีหลายวิธีนะครับ อ่า วิธีแรกก็คือการซื้อเพชรนะครับ คือถ้าเกิดใครที่เล่นช่วง Closed Beta หรือว่าถ้าเป็น Open แล้วแบบเป็นพวกสายเติมนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการตีบวก เราสามารถเติมเงินแล้วก็เอาเพชรมาซื้อได้นะครับ เนี่ยก็กดตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยช่อง Equipment Upgrade นะครับ อ่า แล้วก็ซื้อ Low Upgrade Block นะครับ อันล่างมันจะเป็น Medium นะ อ่า เราซื้อ Low ก่อนนะ อ่า เราก็ซื้อไป สมมุติผมซื้อสัก ห้า อันแล้วกันนะ อันเนี้ยมันจะบอกเลยว่าเราจะมีโอกาสสุ่มได้รับอัปเกรด Core Roll Core Enchant Roll หรือว่า Core Superior Roll หนึ่งอย่างนะครับ ในกล่องนี้จะสุ่มให้หนึ่งอย่าง อ่า นั่นก็คืออันนี้นะครับ อัปเกรด Core Roll หรืออาจจะเป็นอันนี้ Core Enchant Roll นะครับ หรืออันที่สาม Core Superior Roll นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Core Enchant Roll กับ Core Superior Roll เนี่ย เรายังไม่สามารถเอามาตีบวกได้ เหมือนมันเป็นวัตถุดิบของหินตีบวกอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมเรามีของนะ Core Superior Roll แต่เวลาเราจะตีบวกเนี่ย ลองดูนะครับ เห็นไหมชื่อมันไม่ใช่ มันเป็น Superior Core Roll ชื่อมันสลับกันอยู่ครับ ซึ่งมันไม่ใช่ไอเทมที่เอามาตีบวกนะครับ แต่ว่าเราต้องเอามาหลอมก่อน อ่า วิธีการก็คือเราก็กดใช้ได้เลยนะครับ นี่กดใช้ตรงนี้ เราก็ใช้หินอัปเกรด Core Roll เนี่ยอันนึง อ่า กดตกลงปุ๊บ อันนี้ก็จะหายไปนะครับ พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นอันนี้ครับ นี่ Superior Core Roll มาให้นะครับ อ่า แล้วเวลาเราจะตีบวกเนี่ยมันก็จะขึ้นหนึ่งแหละ แต่ทีเนี้ยเวลาเราตีบวกอันเนี้ยมันจะมีบอกอยู่นะว่าเราจะต้องใช้หินเนี่ยกี่ก้อนนะครับ อย่างอันนี้ต้องใช้สองก้อนนะครับ เนี่ยใช้อย่างละสองก้อนถึงจะตีบวกได้ อ่า ส่วน Enchant Core Roll ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยมันชื่อมันคือ Core Enchanter Roll นะครับ มันยังใช้ตีบวกไม่ได้ เราต้องกดหลอมกับอัปเกรด Core Roll ก่อนนะครับ อ่า เพื่อให้มันเป็น Enchant Core Roll นะครับ เพื่อให้มันเป็นตัวนี้ พอมันเป็นตัวนี้แล้วเนี่ย เห็นไหม เราก็จะมีวัตถุดิบในการตีบวกแล้วนะครับ แล้วก็การหาหินตีบวกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ได้จากการลงดันเจียนนะครับ อ่า กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ สามารถหาได้ทุกระดับเลเวลเลยนะครับ แต่ว่าที่เลเวลสูงๆก็มีโอกาสที่จะได้ของดีมากกว่าเท่านั้นเองนะครับ การลงดันเจียนแต่ละอันเนี่ยมันจะมีไอเทมในการเข้าด้วยนะครับ อย่างอันแรกเนี่ย เลเวลขั้นต่ำ สามสิบ นะครับ จะใช้ Key of Chaos เลเวลหนึ่งในการเข้านะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันหาซื้อได้นะครับ ซื้อได้จากตัว Peddle นะครับ อันละ แปดแสน นะครับ ส่วนไอเทมอื่นๆเนี่ยสามารถหาได้ตาม map ต่างๆนะครับ จะ drop ไอเทมในการเข้าดันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองตีทุกแบบให้ดูนะครับ อันแรกก่อนเลยอัปเกรด Core Roll นะครับ ใช้ สอง ก้อน จำนวนก้อนที่ใช้จะขึ้นอยู่กับลำดับขั้นอัปเกรดนะครับ ถ้าเกิดเป็นขั้นแรกๆเนี่ยมันก็จะใช้แค่อันเดียว แต่พอสูงขึ้นหน่อยมันก็ใช้เยอะขึ้นครับ อ่าเดี๋ยวลองตีเลยปุ๊บ ตกลง นี่อัปเกรดสำเร็จครับ มันก็จะเพิ่มหนึ่ง อ่ากลายเป็นบวกห้าครับ เดี๋ยวลองมาดูอันที่สองบ้าง Enchant Coro นะครับ ก็คืออันเนี้ยเขาบอกเลยว่ามันการันตีบวกหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องลุ้นเลยครับอันเนี้ย อันนี้คือการันตีบวกหนึ่งแน่นอน อ่า ตีไปปุ๊บ ก็จะกลายเป็นนะบวกหนึ่งสำเร็จกลายเป็นบวกหกครับ เห็นไหมครับ จากตอนแรกเนี่ย ตอนแรกมันบวกห้าใช่ไหม ถ้าเราใช้ Enchant Coro เนี่ย มันจะการันตีเลยว่าบวกหนึ่งแน่ๆนะครับ แต่พอมันเป็นบวกหกไปบวกเจ็ดเนี่ย มันมีบวกหนึ่งกับลบหนึ่งครับ มันจะขึ้นอยู่กับลำดับขั้นด้วยนะ แล้วก็จำนวนก้อนเห็นไหมครับ ใช้สามก้อนและ ตอนแรกใช้แค่สอง แล้วก็ถ้าเกิดเราเป็น ถ้าเกิดเราใช้ Superior Coro เห็นไหมครับ มีโอกาสติดบวกสอง บวกหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสล้มเหลวหนึ่งแล้ว อ่า ซึ่งมันขึ้นอยู่กับลำดับขั้นในการตีบวกของเรานะครับ ผมลืมบอกอีกอันนึงก็คือ Perfect Core Roll นะครับ อันนี้ดีที่สุดเลยเห็นไหม จากบวกหกนะครับ ถ้าเป็น Superior เนี่ย มีโอกาสติดบวกสอง บวกหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสล้มเหลวหนึ่ง แต่ถ้าเป็น Perfect เนี่ย คือการันตีบวกหนึ่งเลย ไม่ล้มเหลวนะครับ แต่ว่ามีโอกาสขึ้นแค่หนึ่ง อ่า มันจะต่างกับ Superior ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยผมจะลองตี Superior Core บ้างนะครับ ดูว่ามันจะติดบวกหนึ่ง บวกสอง หรือว่าลบหนึ่งนะครับ ไป อืม ติดบวกหนึ่งครับ อ่า ก็ตอนนี้เป็นบวกเจ็ดแล้ว เห็นไหมครับ พอเป็นบวกเจ็ดปุ๊บ ถ้าเราใช้แค่อัปเกรดคอธรรมดาเนี่ย มีโอกาสตีบวกหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสตีติดลบหนึ่ง ลบสองเลยนะ แสดงว่าถ้าเราใช้เนี่ย โอกาสที่มันจะตีขึ้นบวกแปดเนี่ยยากแล้ว คือเนี่ยเห็นไหม ลบเนี่ยมัน คือมันจะไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มันบอกเป็นเนี่ยผลลัพธ์ว่าเรามีโอกาสอะไรบ้าง ซึ่งถ้าดูง่ายๆเลย ถ้าบวกหนึ่งกับลบหนึ่งมันพอๆกัน แสดงมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ แต่ถ้าอันเนี้ยมันเป็นบวกหนึ่ง แล้วข้างหลังมันติดลบเยอะกว่าเนี่ย แสดงว่ามีโอกาสแตกมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าเสี่ยง อ่า ดูอย่าง Enchant เนี่ยเห็นไหม อันนี้บวกหนึ่งลบหนึ่งแสดงว่ามีโอกาสครึ่งๆนะครับ ถ้าเป็น Superior เนี่ย เห็นไหมครับ มีบวกหนึ่งบวกสอง แล้วก็ลบหนึ่ง แสดงว่ามีโอกาสติดมากกว่า แต่ถ้าเป็น Perfect เนี่ย คือติดแน่ๆ แต่จะติดทีละหนึ่งขั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวทีเนี้ยผมจะลองตีให้มันแตกให้ดูนะครับ ปึ้ง ล้มเหลวนะครับ ลดทีสองขั้นเลยจากบวกเจ็ดเป็นบวกห้า แต่ว่าเห็นอะไรไหมครับ ตอนแรกคะแนนอัปเกรดตรงเนี้ยเป็นศูนย์ครับ พอเราตีแตกปุ๊บ มันจะขึ้นมาครับ อันนี้ขึ้นมาเจ็ดร้อยเลย คะแนนอัปเกรดอันเนี้ยมันจะทำให้เรามีโอกาสในการตีบวกครั้งต่อไป มีโอกาสสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะครับ ยิ่งตัวเลขยิ่งเยอะ ยิ่งมีโอกาสสำเร็จนะครับ แล้วก็พอเวลาเราตีครั้งต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตีสำเร็จเนี่ย แต้มเนี่ยมันจะหายไปครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะ อ่า พอตีสำเร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ แต้มคะแนนอัปเกรดมันจะหายทันทีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในการตีบวกอาวุธขั้นสูงๆ อย่างเช่นพวกบวกสิบกว่าเป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าตั้งแต่บวกสิบกว่าเนี่ยมันจะหาหินเนี่ยที่ใช้ในการตีบวกเนี่ยยากมากครับ คือมันใช้หลายก้อนมาก แล้วแบบกว่าเราจะหาได้แต่ละก้อนเนี่ยเหนื่อย อย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เขาก็จะเอาอาวุธอื่นเนี่ยมาแทนที่ก่อนครับ เป็นอาวุธที่เราไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะอย่างสมมุติผมไม่ได้ใช้อันเนี้ย อ่า แล้วผมก็จะเอามาตี ผมต้องการจะตีให้มันแตกนะครับ อ่า เนี่ยผมต้องการจะให้มันแตกนะ อ่า เนี่ยตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแตกเลย เนี่ยพอมันแตกปุ๊บ มันจะมีคะแนนอัปเกรดโผล่ขึ้นมาเนี่ย ไอ้คะแนนเนี่ยยิ่งเยอะเนี่ย โอกาสที่เราจะตีติดก็ยิ่งเยอะ เราก็ใช้ค่าคะแนนอันนี้แหละ เปลี่ยนของนะครับ เปลี่ยนของที่เราต้องการจะตีบวก แล้วก็เอาอันเนี้ยมาตีนะครับ อ่า ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงที่ช่วยได้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม สำหรับระบบการตีบวกของเกม Cabal Mobile เกมนี้นะครับผม ก็อย่างที่บอกครับ มันตีง่ายสามารถตีได้ทุกที่เลยนะครับ แล้วก็ของที่ใช้เนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีโอกาสในการติด มีโอกาสในการล้มเหลวที่ไม่เท่ากันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม